สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พนักงานส่งของต้องรับผิดชอบแทน เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น Part 1 ได้มีการลงเรื่องราวระบุว่าไม่ได้สั่งก็บอกน้องเข้าไป ไปแกะแล้วมาบอกไม่ได้สั่งของ พนักงานก็ต้องรับผิดชอบดี เป็นข้าราชการด้วยโถโถโถป้าอ่านข่าวบ้างสงสารพนักงาน เป็นผู้ใหญ่แล้วทำตัวแบบนี้เหรอครับนิสัยไม่น่ารักเลยอายลูกอายหลานนะครับทำตัวแบบนี้ศาลากลางสุราษฎร์ธานีโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่นสรุปแล้วว่าไงอยากรู้ตอนจบโดยได้มีคนเข้ามาตอบว่าพนักงานต้องชดใช้ครับ700ได้ค่าส่งชิ้นละ3 บาทอีกท่านบอกว่าถ้าไม่ใช่ของที่ตัวเองสั่งแล้วไปแกะของเขาทำไมตอบข้อนี้เขาก่อนอย่าแท้ของข้างในจะเป็นอะไรก็ตามคนส่งเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไรเพราะเขามีหน้าที่ส่งอีกท่านบอกว่าชื่นชมน้องที่ส่งของคนนี้มีทักษะการพูดที่ดีเชิงประนีประนอมควบคุมอารมณ์ได้ดีมากอธิบายเหตุและผลชัดเจนน่าเห็นใจครับเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ